สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับผม ไอ Assist นะครับ กับช่วงของ Football Update ที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลโดยเฉพาะฟุตบอลไทยครับ เราไปกันที่ข่าวแรกเลยครับ กับการแข่งขันฟุตบอลเจลีกครับที่จะกลับมาแข่งขันอีกครั้งในวันที่ สี่ กรกฎาคมครับ หลังจากที่แข่งขันไปได้นัดเดียวก็ต้องหยุดพักการแข่งขันเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันใหม่ครับ ทีมที่มีนักเตะไทยค้าแข้งอยู่ที่นู่นครับ ทีมแรกอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับของธีราทรบุญมาทัน ก็จะลงสนามนัดแรกหลังกลับมาแข่งใหม่นะครับ พบกับทางด้านของอุราวะเรดไดมอนด์ครับ ส่วนชิมิสึเอสเพาของธีรศิลป์แดงดาจะพบกับนาโกย่าแกรมปัสครับ ส่วนทางด้านของฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรที่มี สอง แข้งไทยอย่างชนาธิปสรงกระสินธ์และกวินธรรมสัจจานันท์ครับ จะบุกไปเยือนโยโกฮาม่า เอฟ ซี ครับ ซึ่งการแข่งขันเจลีกครั้งนี้ครับที่จะกลับมาแข่งขันในวันที่ สี่ กรกฎาคมก็จะมีการเพิ่มเติมกฎอย่างเช่น การเปลี่ยนตัวครับที่เปลี่ยนได้ ห้า คนครับ ส่วนการถ่ายทอดสดจะถ่ายทอดสดทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับ แต่ว่าจะถ่ายคู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องรอการยืนยันอีกทีหนึ่งครับ ข่าวต่อไปกับความเคลื่อนไหวของทีมแข้งเทพครับ True Bangkok United ที่มีการเรียกตัวของชยาธรเทพสุวรรณวรครับกองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีครับที่ก่อนหน้านี้ปล่อยให้กับ เอฟ ซี โตเกียว ยู ยี่สิบสาม ครับยืมตัวไปเล่นที่ เจ ลีก สาม แต่ว่าตอนนี้ทาง True Bangkok United ได้เรียกตัวกลับมาแล้วครับเพื่อเตรียมสู้ศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ เนื่องจากว่าทาง เจ ลีก สาม ได้มีการยกเลิกการแข่งขันเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับข่าวต่อไปกับสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับที่มีแผนจะดึงตัวเจสซี่เคอร์แรนครับกลับมาสู่ทีมอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการเซ็นสัญญากับดาวเตะลูกครึ่งออสเตรเลียฟิลิปปินส์ครับในช่วงเปิดฤดูกาลแต่ว่าก็มีการปล่อยให้กับอุดรธานี เอฟ ซี ยืมตัวไปเล่นในศึกไทยลีก สอง ครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องมีการหารือกันอีกครั้งว่าจะมีการดึงตัวกลับมาได้อย่างไร เพราะว่าทางด้านของเจสซี่เคอร์แรนครับก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญของอุดรธานี เอฟ ซี ครับปิดท้ายด้วยการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับที่พักการแข่งขันไปร่วม สาม เดือนเลยครับจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็กลับมาแข่งขันแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันในคู่แรกเลยครับตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนครับทางด้านของแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดส่วนเวลาตีสองสิบห้านาทีครับบิ๊กแมตช์ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับอาร์เซนอลครับแฟนๆที่เฝ้ารอการแข่งขันพรีเมียร์ลีกกลับมาเนี่ยก็ติดตามกันได้นะครับคืนนี้แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่ามันดึกไปเนี่ยก็อย่าลืมนะครับสามารถติดตามไฮไลท์ได้ทาง True Vision ครับรวมถึงการถ่ายทอดสดทั้ง สอง คู่ True Vision ก็จะถ่ายทอดสดเช่นเคยครับสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมนะฮะติดตามเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยได้ทุกช่องทางเลยครับของช้างศึกนะครับสำหรับวันนี้ผม ไอ Assist และ FootballUpdates ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ